นะคะอยู่บนพื้นโลกเหมือนจะเดินง่ายมีสภาพที่แบบมีน้ำหนัก คราวนี้ชายผู้นี้นะคะจากโจทย์ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าชายผู้นี้มีน้ำหนักบนดวงจันทร์น่ะเป็นสามร้อยนิวตัน ถ้าแรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์เป็นเพียงหนึ่งในหกของแรงโน้มถ่วงบนโลก แสดงว่าอะไรแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าถ้าน้ำหนักบนโลกจะต้องเยอะกว่าหรือน้อยกว่าสามร้อย
เยอะกว่าครับ
เออเยอะกว่าเยอะกว่ากี่เท่า
เยอะกว่าหกเท่า
เออก็คือหกเท่าเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพูดได้ว่าอ่าวิธี ทำใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไร โจทย์บอก น้ำหนักของชายผู้นี้บน ดวงจันทร์ว่าเท่ากับสามร้อยนิวตันและเสร็จแล้วเขาก็บอกอีกโจทย์บอกว่าแรงโน้ม ถ่วง บนดวงจันทร์บนดวง จันทร์นั้น เป็นเพียงเท่ากับหนึ่งในหกของแรงโน้ม ถ่วง บนอะไรลูก บนโลก เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วน้ำหนักบนดวงจันทร์ของชายผู้นี้มันก็คือแรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์นั่นแหละ เราก็เอาสามร้อยมาแทนเข้าไปตรงนี้อ่ะสามร้อยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกของแรงของก็คือคูณเนาะแรงโน้มถ่วง บนโลก อ่ะเพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรน้ำหนักที่ชั่งได้บนพื้นโลกก็คือคำว่าน้ำหนักที่ชั่งได้บนพื้นโลกก็คืออะไรนั่นเองคือแรงโน้มถ่วงบนโลกของชายผู้นี้ใช่ไหมแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อชายผู้นี้เพราะฉะนั้นก็คือย้ายหกเนี่ยไปทำไมกับสามร้อยคะบอกครูซิ
ย้ายหกไปคูณก็สามร้อยครับ
ย้าย เออย้ายหกไปคูณก็สามร้อยก็จะได้ เวทของชายผู้นี้บนอะไรลูกบนโลกสลับข้างกัน W บนโลกก็จะเท่ากับสาม หก สิบแปดเติมศูนย์ไปอีกสองตัวก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันอันนี้เป็นคำตอบของคำถามที่ว่าน้ำหนักที่ชั่งได้บนพื้นโลกของชายผู้นี้จะเป็นเท่าไหร่เสร็จแล้วอีกคำถามหนึ่งก็คืออยากจะรู้ว่ามวลของชายผู้นี้เป็นเท่าไหร่จากสูตรที่เราเรียนไปเมื่อตะกี้นี้ W ใช่ไหมคะเท่ากับ M คูณอะไรลูก M คูณ G เสร็จแล้ว W บนโลก เออใช่ไหมคะก็จะเท่ากับ M คูณด้วย G ของอะไรลูกของโลก ใช่ไหมคะอ้าวเราก็เอา W บนโลกที่เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย มาแทนค่าลงไป M คือสิ่งที่เราจะหา G เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กรณีนี้จะหา M ย้าย เก้าจุดแปดหนึ่ง ไปทำไมกับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูก เอา หนึ่งพันแปดร้อย ตั้งแล้วหารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง ค่ะ จะได้ M ออกมา ครูก็เป็นไง กดเครื่องคิดเลขเลย อืม คิดไม่ออกแล้ว ก็กดเครื่องคิดเลขเนาะ เอา หนึ่งพันแปดร้อย อ่า หารด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง เนาะ เท่ากับ หนึ่งแปดสามจุดสี่แปดหก นะ ครูได้ค่าบนหน้าปัดออกมา M เท่ากับ หนึ่งแปดสามจุดสี่แปดหก มวลมีหน่วยเป็นอะไร ใครตอบครูได้ มวลของวัตถุมีหน่วยเป็นอะไรลูก มวล
กิโลกรัมอะครับ
เออกิโลกรัม เค จี K ตัวเล็ก G ตัวเล็กนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอบให้ทศนิยมอะแค่สองตำแหน่ง นักเรียนว่าตอบ หนึ่งแปดสามจุดสี่แปด หรือว่าตอบ หนึ่งแปดสามจุดสี่เก้า คะ
จุดสี่เก้าครับ
จุดสี่เก้า เพราะว่าไอ้ทศนิยมตำแหน่งที่สามเนี่ย มันมาก มันห้าขึ้นไปให้ปัดเพิ่ม ให้ปัดเพิ่ม ใช่ไหมกับตัวหน้าก็เลยตอบ นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสี่เก้า กิโลกรัมนะคะ อ่า ก็ได้เป็นคำตอบออกมาแล้วนะคะ คำตอบของข้อสอง เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยจะต้องลอกสิ่งนี้ลงไปนะคะ ในสมุดนะ อืม อ่ะ วันนี้ <coughs>